ได้เลยค่ะ
ในฐานะ เราเป็น brand ambassador เนาะ
ได้เลยค่ะก็วันนี้นะคะมีงานเปิดช็อปใหม่ของ Adidas นะคะเป็น brand center ที่เซ็นเอ้ยที่พารากอนค่ะใช่ก็วันนี้ตื่นเต้นมากแล้วก็ช็อปใหญ่มากหนูคิดว่าจะมาช้อปปิ้งต่อ
ทำไมเอลลี่ช่วยบอกหน่อยว่าทำไมทุกคนห้ามพลาดที่จะมาที่นี่
ห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่าคือด้วยความที่ร้านมันใหญ่มากค่ะของก็จะเยอะมากที่สาขาพารากอนแล้วก็จริงๆหนูอะชอบการตกแต่งร้านมากนะเพราะว่าแบบมันมีงาน art เยอะมากๆแล้วก็อีกอย่างคือมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะก็คือสมมติว่าถ้าแบบซื้อของเสร็จก็สามารถมาเดินถ่ายรูปได้ที่ Adidas Brand Center ที่สยามพารากอน
เจออะไรที่ถูกใจบ้าง
เยอะมากเยอะมากเลยค่ะจริงๆหนูอะเป็นคนชอบรองเท้าแล้วชอบสีแบบชมพูปนฟ้าค่ะมันมีรองเท้าคู่หนึ่งตรงนั้นที่เป็นแบบชมพูปนฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะไม่ซื้อน่าจะโดนแล้วแหละค่ะ
ฝากร้าน
แล้วฝากร้านได้เลยค่ะก็ขออนุญาตนะคะถ้าเกิดว่ามีใครว่างวันไหนแล้วอยากจะช้อปปิ้ง Adidas นะคะก็สามารถมาได้ที่ Adidas Brand Center ที่พารากอนนะคะก็มีของเยอะมากๆแล้วก็อาจจะมาเจอ Adidas เพราะว่า Adidas จะมาที่นี่บ่อยมากๆเลยค่ะ
อัปเดตผลงานหน่อย
ได้เลยค่ะ
มีอะไรอัปเดตบ้าง
ช่วงนี้สามารถติดตามซีรีส์เรื่องสาธุใน Netflix ได้ค่ะ แล้วก็มีเพลงใหม่ชื่อว่า Make It Hot ของ Pink Sweat ที่เป็น feat กันค่ะก็คือเพลงของลี่แต่ว่า Pink Sweat มา feat ด้วยค่ะ
กระแสเป็นยังไงบ้างแบบ
โอ้โหก็ดีกว่าที่คิดไว้มากนะคะ คือด้วยความที่มันเป็นการแสดงจริงจังเรื่องแรกของลี่ค่ะ ก็ตอนแรกไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะดีขนาดนี้ เพราะว่า เราก็แบบทุ่มเทกันมากๆทั้งหนูแล้วก็พี่ๆทุกคนในสามปีด้วยก็เราก็ถ่ายกันมานานมากๆแล้วก็แบบจริงๆถ่ายไปเสร็จตั้งแต่แบบปีสองปีที่แล้วแล้วอะค่ะแล้วแบบเราก็รอนานมากๆกว่าเรื่องนี้จะได้ออกมาก็ happy มากพอได้ออกมาค่ะ
ติดใจเป็นกับการแสดง
ชอบนะคะรู้สึกว่าชอบแต่ว่าจริงๆหนูก็รู้สึกว่าหนูมาทางนักร้องชัดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแสดงบ้างแต่ว่าอาจจะต้องรอดูบทเพราะว่าหนูก็ยัง keep แบบมาตรฐานเดิมว่าอยากได้บทที่มันไม่ใกล้ตัวเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
คนก็ไม่ใกล้ตัว
ใช่เหรอคะคือหนูว่า personality ของเดียค่ะมันใกล้ คนอาจจะคิดว่าเอ้ยเออแบบเดียคล้ายๆอันนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่ว่ารู้สึกว่าการตัดสินใจหรือว่ามันมี storyline หลายๆอย่างที่อันนี้ไม่เหมือนเดียเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเดียก็อยู่ในวัดเนาะหนูไม่อยู่ในวัด <laughs> ใช่ก็แบบหนูใช่แล้วก็หนูแบบค่อนข้างไกลตัวนิดนึงเพราะว่าเหมือนหนูไม่ได้เป็นแบบว่าไม่ได้ทราบเรื่องศาสนาแบบลึกซึ้งขนาดนั้นแต่ว่าพอเรามาเล่นซีรีส์เรื่องนี้เราก็แบบอ๋อได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง อ๋อ แบบ ใช่เป็นการแสดงเนาะแต่หลายคนก็คิดว่าแบบอุ้ยอันนี้ขี้โกหกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือจริงๆแล้วหนูว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้พูดอยู่แล้วไม่รู้ทำไมเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนูไม่ ค่อยได้พูดเฉยๆอะค่ะใช่ก็เลยงงเวลาคนถามแบบเอ้ยโกหกแน่จริงๆแล้วต้องเป็นคนที่แบบพูดคำหยาบแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะก็ปกติไม่พูดอยู่แล้วแต่ว่าภาษาอังกฤษปกติไม่พูดแต่ว่าในซีรีส์ก็บ้างอะไรเงี้ยใช่
แล้วเอาจริงๆติดใจเรื่องของการร้องมากกว่า
ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าด้วยความที่ทำมานานกว่ามันก็ถนัดมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ไม่อยาก ไม่ยังไม่กล้าที่จะแบบ fully ไปใน way นั้นเพราะว่าก็ยังรักการร้องเพลงมากอยู่
แต่ว่าถ้าติดต่อมาก็
อ่ะถ้าติดต่อมาก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครสนใจก็บอกได้
มาแวะหรือเปล่าคน
ได้เลยค่ะก็ฝากคุณมิ้นท์กินฮอนนะคะของ ALLY Pink Stressor นะคะแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องสาธุด้วยนะคะใน Netflix ค่ะแล้วก็ฝากร้าน Adidas Brand Center ที่สยามพารากอนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ โอเค